สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาพูดคุยถึง มรดก ทางความคิดและไอเดียนะครับ ที่มือกีตาร์รุ่นก่อนๆได้ฝากไว้ให้กับเรานะครับ เอาละถ้าจะพูดถึงเรื่องความไวหรือ speed picking เนี่ย สิ่งที่ผมได้จาก นักกีตาร์ฮีโร่มือกีตาร์ฮีโร่ในอดีต ก็ที่ได้มาเยอะพอสมควรก็น่าจะเป็นของ Vinnie Moore นะครับ มีหลายเพลงที่เล่าให้ฟังนะในยุคสมัยที่เรียนหนังสืออยู่ก็อยากจะเล่น เพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันโคตรเก่งเลย นะครับ แล้วเพื่อนก็แกะหา tab หาอะไรมาดูจากหนังสืออะไรนะ Guitar World สมัยนั้นแล้วก็ Young Guitar ของญี่ปุ่น ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นแหละอ่านก็ไม่ออกแล้ว ก็ดู tab เอาก็มี strip มาสั้นๆอะไรเงี้ยต่อเดือนต่ออะไรก็มีหลายๆเล่มมาเปิดดูกัน หนังสือบางเล่มเพื่อนยืมไปทำกระจุยกระจายเพื่อนเจ้าที่เป็นเจ้าของก็โอ้ยไอ้ห่าหนังสือกูเละหมด <laughs> นะน่าสงสารเขาตอนนั้น ตอนนี้เพื่อนนะเพื่อนเขาไม่น่าสงสารแล้วแหละก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับก็ ดีใจกับเพื่อนที่ เขาประสบความสำเร็จนะผมก็ไปร่วมแสดงความยินดีในหลายๆคอนเสิร์ตเหมือนกันนะครับก็อยู่หลังเวทีกับเขา ก็ล่าสุดก็ เพื่อนก็ได้เอา YouTube ผมเนี่ยไปส่งให้เพื่อนที่เป็นเคยเล่นดนตรีด้วยกันในสมัยเรียนหนังสือด้วยกันก็ได้ติดต่อพูดคุยกันก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ได้เอาข่าวไปบอกนะครับก็ไม่ได้อยากที่จะ ไป รบกวนวุ่นวายอะไรกับใครนะครับอยู่ของเราสบายๆเงียบๆนะครับ Vinnie Moore ได้ โด่งดังขึ้นมาในเวลานั้นด้วยอัลบั้ม2อัลบั้ม ได้รับรางวัลทั้ง2อัลบั้มนะถ้าจำไม่ผิดหลายเพลงนะครับเพลงที่โด่งดังสุดๆที่ส่งให้เขาได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นที่จับตามองในยุคนั้นว่า เทียบเคียงขึ้นมากับอิงเวย์แล้วก็ Vinnie Moore ก็ไม่ได้ทำอัลบั้มอะไรมากมายอีกแล้วก็ไปเล่นไปอะไรก็ไม่ได้ตามข่าวแล้วนะครับ ผมก็ฝึกมาเรื่อยๆแกะด้วยหูไม่เคยดู tab นะ อันนี้พูดตรงๆว่าเป็นคนที่อ่าน tab เขียน tab เป็นนะครับแต่ไม่เคยดูไม่เคยใช้เพราะรู้สึกว่า บางทีโอ้ผมไปไล่ตามอ่ะแล้วมันก็เป็นทิศทางนิ้วของคนอื่นทิศทางนิ้วของมือกีตาร์เหล่านั้น ซึ่ง มันเหมือนกับบังคับเราบางทีเรา ไม่ได้ที่จะอยากที่จะเล่นอย่างนั้นบางทีเรามานั่งคิดนั่งวิเคราะห์ลักษณะการเล่นของเขาด้วยทฤษฎีที่มีอย่างเช่น Morning Star เนี่ยตัวอย่างให้ดูนะฮะในหลายๆ tab แค่ intro เนี่ยก็ขึ้นอีกแบบหนึ่ง แต่ผมเล่นในแบบที่ผมแกะด้วยหูจนถึงท่อนจบ intro เนี่ย เชื่อไหมว่าไปตรงกับในหลายๆคนที่เป็นยูทูบเบอร์ ในฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปที่เอามาลงเล่นตำแหน่ง position เดียวกันเป๊ะเลยนะฮะ ผมไม่เคยดู tab และเชื่อว่าเขาก็คงไม่ได้มาดูผมนะฮะในช่วงเวลาเหล่านั้นที่ผมเคยลงต้องไปได้หลักคิดแบบนี้มาจากที่ไหนสักที่หนึ่งและไม่ใช่บังเอิญด้วยทฤษฎีพื้นฐาน เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง มันไปตรงกันพอดีนะครับอย่างเช่น ท่อนขึ้นนะฮะผมเล่นด้วย Arpeggio 135 ซึ่งเป็น D minor นะฮะ ท่อนนี้เนี่ย ทุกคนเท่าที่เห็นนะครับแม้กระทั่งตัวต้นฉบับเองไปเล่นด้วยเสียงคู่ประสานซึ่งเป็นเสียงคู่3ของสเกลตัวนี้นะครับแต่ผมแกะด้วยหูผมเลยเอาสเกลตัวหนึ่งก็คือยังเป็น D minor อยู่ ตรงนี้มาเล่นเลยนะฮะ นะครับ ตรงนี้เป็น C6 เห็นไหมครับ เอาถึงแค่นี้พอนะครับเริ่มต้นเลย ตรงนี้จะเป็นความ mute นิดหนึ่งนะครับ mute นิดหนึ่ง ระหว่างสาย4ขึ้นมา3ขึ้นมา ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมแปลกใจว่าแม้กระทั่งต้นฉบับเองก็ไปเล่นเป็นคู่ประสานที่3ซึ่งจริงๆแล้วบนหลักการของการเล่นเมโลดี้ ไม่รู้นะในความรู้สึกผมเนี่ยมันก็ควรจะเล่นเป็นเสียงที่1ก็ไม่แปลกนะฮะ ก็ผมก็ไม่ได้ไปแกะไปตามว่าจะต้องเล่นตรง position ไหนนะครับผมก็เล่นของผมอย่างนี้แหละฮะ ก็เล่นจนจบเพลงก็ทำคลิปอะไรลง Facebook ลง YouTube อะไรไปเยอะแยะนะครับเอามาดูกันช้าๆ ตรงนี้อะจริงๆมันน่าจะเป็นตรงนี้นะแต่นิ้วหรือ position เนี่ยผมก็เลยใช้ position ที่เป็น3พยางค์อย่างนี้ ขึ้นมาตรงนี้เลยเอายืมโน้ตนี้มาตัวแล้วกันเดี๋ยวอยู่หนาโอเคก็เป็นอย่างนั้นไป ตรงนี้จะอุดไว้นิดนึง ฟังเสียงนะฟัง sound มันจะมีอุดปล่อยนะฮะ นะครับ ผมก็จับเป็นคอร์ดเลย ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ใช้หรอกสายเนี่ยแต่จับเพราะว่าฟอร์มมันมาง่ายนะฮะนะ เห็นไหมสองสาย ครับ diminish พอเล่นแยกเป็นท่อนๆนี้จะลืมวิธีเลยฮะ ท่อนนี้ก็จะเป็น melodic arpeggio นะฮะ melodic arpeggio คืออะไร คือใส่ไปตาม chord position เลย แล้วก็ใส่ tension เข้าไปนิดนึง ใน tab บาง tab ก็ไม่ได้เล่นเหมือนอย่างที่ผมเล่น แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเหมือน tab นะฮะ อันนี้ก็คือตามทฤษฎีที่ผมคิดแล้วก็ฟังมาจากสิ่งที่เป็น progression ของทางเดินในสเกลของเขานะครับ นะครับเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับดูลักษณะที่ผมบอกจาก ฝึก speed ฝึกความไวแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเอามาเป็นบทพิสูจน์หรือเป็นมาตรฐานเปรียบเทียบเพื่อจะให้เรา pass มันไปหรือผ่านมันไปได้ มันต้องมีบททดสอบนะครับสมมติว่าเราฝึกเราเรียนรู้อะไรแล้วเราไม่มีบททดสอบตัวเราเองเลย ฝึกไปก็เท่านั้นนะฮะก็ได้แต่แค่เป็น strip สั้นๆมาโชว์ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บนะก็ต้องเอามาทดสอบ แล้วทดสอบให้ดีด้วยนะครับ ผมหลายๆครั้งก็ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดก็ได้ละเลยไปบ้าง นะข้ามมันไปเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้อยากไปพิสูจน์ทดสอบอะไรกับใครแต่ว่าเราก็รู้ว่า ฝึกและเล่นได้ ในช่วงที่พีคๆมันก็เล่นผ่านฉลุยเทคเดียวช่วงไหนที่ไม่ได้ซ้อมไม่ได้พีคเลย <laughs> ท่อนแรกยังหลุดเลยฮะนะครับก็ยอมรับนะครับไอ้ตรงนั้นมันก็ไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสหรือซูเปอร์ฮีโร่อะไรมาจากไหน คนเราทุกอย่างมันอยู่ที่การรักษาระเบียบวินัยให้กับตัวเองนะครับถ้าเราฝึกและรักษาระเบียบวินัยอย่างมีวินัยนะ เห็นไหมฮะเล่นที่ให้ดูเมื่อกี้ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กหรือเสียงอะไรที่เป็น noise ออกมาเลยมันออกมาชัดเจนเคลียร์หมด นะครับก็ไม่ได้อวดแต่ว่านั่นคือ บางช่วงบางเวลาที่เรารู้สึกว่าเราพีคมือไม่เจ็บนิ้วไม่รู้สึกติดขัดยอกอะไรเนี่ยแล้วก็ สามารถทำได้นะครับบางช่วงที่อารมณ์ขุ่นมัว บางครั้งสมาธิไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็มีสะบัดมีติดบ้างนะครับซึ่งไอ้ตรงนั้นเนี่ย การ มาเล่นให้คนดูหรือออดิตให้คนเห็นเนี่ย หรือหน้ากล้องหรือทำอะไรสักอย่าง ถ้าสติสมาธิไม่ดีเนี่ยไม่เชื่อลองทำดูก็ได้ลองมาถ่ายหน้ากล้องเนี่ยเทคเดียวผ่านโคตรเทพเลยนะ หลายๆครั้งเนี่ยผมต้องถ่ายใหม่ทำใหม่ร้อนก็ร้อนหงุดหงิดหงุดหงิดนี่ไฟคอนเทนต์เนี่ยส่องน้องๆก็บอกว่ามันมืดนะ ถ่ายที่กลางแจ้งหน่อยให้มันสว่างผมไม่ค่อยได้มีโอกาส บ่อยนักที่จะได้ออกไปนอกจากถ้ามีงานบางครั้งมีงานก็ช่วงยาวเลยเป็นอาทิตย์เลยบางทีก็ไม่ได้หยุดเลย ก็พอประคองตัวให้อยู่รอดได้ในสังคมทุกวันนี้นะครับ ลองดูฮะเดี๋ยวผมจะพูดถึงเพลงนี้เทคนิคเพลงของเพลงนี้แล้วก็มรดกทาง ความคิดของกีตาร์ฮีโร่คนนี้ มีหลายเยอะนะฮะอย่างเช่นพวกอันนี้ นะ อันนี้ก็เล่นประมาณเนี้ยผมก็ไม่ได้ดูเอาแท็บมาดูแต่ต้นว่ามันขึ้นถูกไหมก็นั่นเองอันนี้เพลงนั้นนะพิลูดจริงๆก็ pattern หลักๆเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะนอกนั้นก็จะมีอะไรโอ้โหแต่ก็ไวนะ Vinnie Moore นี่ไปฟังดูดีๆนี่จัดจ้านมากนะครับ เจอกันต่อไปมันจะยาวไปฮะ เสียงดัง